กลับมาสู่เบรกที่สองค่ะในช่วง Miss Me ค่ะช่วงนี้เราจะอัปเดตเรื่องสุขภาพอัปเดตเรื่องความสวยความงามให้คุณผู้ชมกันนะคะและก็จะอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวชิคๆร้านอาหารเก๋ๆที่ไม่ควรพลาดค่ะ ร้านข้าวเหนียวหมูทอดเมนูอิ่มอร่อยง่ายๆที่ทำให้ทุกคนต้องฟินกับหมูกรอบๆพร้อมรับประทานกับข้าวเหนียวนุ่มๆนะคะไม่ว่าใครก็จะต้องลองติดอกติดใจกันแน่นอนค่ะร้านแรกเลยค่ะต้องยกให้ร้านหมูทอดเจ๊จงค่ะ ร้านตั้งอยู่เส้นทางเลียบรถไฟสายเก่าค่ะหลังเทสโก้โลตัสพระรามสี่เป็นร้านหมูทอดชื่อดังที่ทุกคนต้องรอต่อคิวกันเพียบค่ะว่ากันว่าใครจะทานหมูทอดต้องมาที่นี่ค่ะเพราะอร่อยเด็ดเสมอต้นเสมอปลายจนกลายเป็นความอร่อยที่บอกกันปากต่อปากค่ะนอกจากหมูทอดแสนอร่อยแล้วนะคะที่ร้านยังมีเมนูความอร่อยอีกมากมายค่ะเช่นตับหมูกระเทียมพริกไทยทอดมันแหนมประกายปลานิลแดดเดียวหรือเครื่องในไก่ทอดกระเทียมค่ะ ร้านนี้นะคะเปิดตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะอยู่ที่ถนนพระรามสี่แขวงคลองเตยค่ะหมูทอดชาววังสิริราชวังหลัง ร้านขายหมูทอดเล็กๆที่คนยืนต่อคิวกันแน่นขนาดค่ะเพราะด้วยรสชาติของเขาที่อร่อยโดดเด่นไม่ซ้ำใครนะคะรสชาติออกเค็มๆหวานๆทานง่ายค่ะเรียกได้ว่ายิ่งกินยิ่งติดใจค่ะหมูทอดก็แสนจะนุ่มทางร้านนะคะมีการแบ่งขายเป็นกิโลและเป็นขีดด้วยค่ะยิ่งทานคู่กับข้าวเหนียวอีกสักหน่อยนะคะบอกเลยว่าอร่อยเหาะอย่างแรงค่ะแถมข้าวเหนียวก็มีให้เลือกทั้งข้าวเหนียวขาวและข้าวเหนียวดำค่ะที่สำคัญนะคะราคาไม่แพงซื้อติดไม้ติดมือฝากคนที่บ้านได้อีกด้วยค่ะที่นี่นะคะเปิดตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะหมูทอดติดฟันค่ะร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่รังสิตภิรมย์ค่ะบอกเลยว่าถูกใจวัยรุ่นมากๆค่ะเพราะที่นี่ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพเขตรังสิตการันตีความอร่อยของวัยรุ่นนะคะด้วยเมนูสร้างสรรค์มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นหมูทอดน้ำตาตกหมูสามชั้นทอดน้ำปลาหรือหมูทอดพริกไทยดำยิ่งเวลาได้ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆแล้วนะคะบอกเลยว่าอร่อยเหาะเลยค่ะนอกจากนี้ทางร้านยังมีเล้งแซ่บให้ทุกคนได้พิสูจน์ความอร่อยอีกด้วยค่ะ หมูทอดเบรกแตกว่ากันว่าข้าวเหนียวหมูทอดเบรกแตกนะคะเบรกแตกสมชื่อจริงๆค่ะเพราะใครที่ได้ลองแล้วนะคะจะห้ามใจไม่อยู่จริงๆค่ะปัจจุบันมีสาขาถึงสามสาขาค่ะสาขาแรกนะคะสาขาตลาดลุงหลังการบินไทยค่ะสาขาที่สองเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวค่ะและสาขาที่สามนะคะเซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระรามเก้าค่ะเป็นภาพที่ชินตานะคะจะเห็นลูกค้าต่อแถวกันยาวเหยียดค่ะความอร่อยที่ร้านนี้นะคะอยู่ที่สันคอคุณภาพหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะหมักอย่างเข้มข้นแล้วนำไปทอดกรอบค่ะแต่เนื้อข้างในยังทั้งแน่นและนุ่มนะคะทานพร้อมข้าวเหนียวของทางร้านนะคะบอกเลยว่าฟินมากๆค่ะหมูทอดเบรกแตกนะคะสาขาตลาดลุงหลังการบินไทยนะคะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นนะคะ สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวและสาขาเซ็นทรัลแกรนด์พระรามเก้าเปิดทุกวันค่ะ และร้านหมูทอดร้านที่ห้านะคะ เจ๊สาวค่ะ ร้านหมูทอดตลาดเช้าหัวรถไฟค่ะ ร้านข้าวเหนียวหมูทอดเจ้าดังในจังหวัดนครราชสีมา โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลนะคะ ด้วยป้ายไฟที่เรียกลูกค้าให้มาลิ้มลองความอร่อยกันค่ะ ที่ร้านมีเมนูอร่อยเพียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้นทอด เอ็นไก่ทอด เนื้อแห้งทอด ไก่ทอดหรือไส้อั่วค่ะ นอกจากนี้ยังมีพวกเนื้ออบแห้ง หมูอบแห้ง แผ่นบางๆ ย่างไฟอ่อนๆค่ะ ลองได้ชิมนะคะ จะบอกได้เลยว่าทั้งกรอบและอร่อยมากๆค่ะ ยิ่งได้ทานคู่กับข้าวเหนียวนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยง่ายๆในทุกเมนูเลยค่ะ ที่นี่นะคะ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วนะคะ ต้องรีบไปอุดหนุนให้ครบทุกสาขาค่ะ วันนี้หมดเวลาของนิวแล้วนะคะ ให้มิสมีเมาส์อาสานำเสนอเรื่องราวดีๆให้คุณผู้ชมนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ